กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตเปิดตัวแคมเปญใหญ่ส่งท้ายปี Life Delicious by กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต เสิร์ฟประสบการณ์แสนอร่อยเพื่อให้ทุกคนได้ enjoy ทุกช่วงเวลาของชีวิต บริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน ผู้นำธุรกิจประกันชีวิตและสุขภาพ เปิดตัวแคมเปญใหญ่ส่งท้ายปีเพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับทุกคน กับแคมเปญ Life Delicious by กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต ซึ่งเป็นแคมเปญที่จะเสิร์ฟประสบการณ์แสนอร่อย เพื่อให้ทุกคนได้ enjoy ทุกช่วงเวลาของชีวิต โดยบริษัทได้คัดสรรร้านอาหารชื่อดังในประเทศไทย ที่ได้รับการการันตีทั้งจากนักชิม หรือรางวัลระดับโลกอย่างมิชลินมาร่วมแคมเปญในครั้งนี้ค่ะ ล่าสุดบริษัทได้เปิดตัวแคมเปญ Life Delicious by กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแคมเปญที่เกิดขึ้นจากความใส่ใจของบริษัท ที่อยากให้ทุกท่านได้รับประทานอาหารแสนอร่อย ซึ่งอาหารสามารถสร้างทั้งความสุขและความทรงจำที่ดีให้กับทุกท่านได้ โดยบริษัทพร้อมเสิร์ฟประสบการณ์แห่งความสุขนี้ ให้ทุกท่านผ่านเมนูอาหารที่บริษัทตั้งใจ ร่วมพัฒนากับ partner ทั้งร้านอ่องตองข้าวซอย ที่การันตีด้วยรางวัลมิชลิน บิบกรูมอง สี่ ปีซ้อน และร้านชีวิตชีวาที่ถือเป็นอีกหนึ่งร้านของหวานระดับท็อปของประเทศไทย และมีสาขาในต่างประเทศ มาร่วมรังสรรค์เมนูสุด exclusive ให้กับกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต ซึ่งเชื่อว่าทุกคนจะต้องถูกใจและเพลิดเพลินไปกับเมนูอาหารที่ได้คัดสรรมาให้อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะนะคะก็ในแง่ของตัวแคมเปญ Life Delicious by กรุงไทย แอคซ่า ประกันชีวิตนะคะก็เป็นแคมเปญนะคะที่เราจะเสิร์ฟประสบการณ์แสนอร่อยนะคะเพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้ enjoy กับทุกช่วงเวลาของชีวิตนะคะโดยบริษัทเนี่ยตั้งใจนะคะที่จะเสิร์ฟในแง่ของประสบการณ์แห่งความสุข ผ่านทางเมนูหลากหลายนะคะที่เราเนี่ยได้ร่วมพัฒนานะคะกับทางเชฟของเรานะคะ partner ของเรานะที่อยู่ทางด้านซ้ายและขวานะคะก็คือว่าแน่นอนที่สุดนะคะจากร้านอองตองข้าวซอยนะคะซึ่งมีดีกรีนะคะในการการันตีจากมิชลินบิบกูมองถึง สี่ ปีซ้อนนะคะแล้วก็ร้านชีวิตชีวานะคะซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งร้านขนมหวานนะคะที่ มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็เป็นร้านขนมหวานชั้นนำแล้วก็มีชื่อเสียงทั้งในประเทศไทยและมีสาขาในต่างประเทศนะคะซึ่งในเมนูต่างๆนานาเนี่ยที่เราคิดค้นเนี่ยเราก็เชื่อว่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ทุกท่านได้ถูกใจนะกับเมนูที่เราได้ช่วยกันรังสรรค์และก็สร้างสรรค์เพราะว่าเชฟทั้งสองคนเนี่ยจากอองตองข้าวซอยแล้วก็ชีวิตชีวาคาเฟ่เนี่ยได้ช่วยกันรังสรรค์เมนูสุด Exclusive นะคะให้กับบริษัทกรุงไทยแอคซ่าโดยเฉพาะเลยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรายังมีในแง่ของสิทธิพิเศษนะคะที่จะมอบให้ถ้าท่านใดนะคะถือกรมธรรม์ของบริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตท่านสามารถที่จะโชว์กรมธรรม์นะคะผ่านแอปพลิเคชัน Emma by แอคซ่า นะคะได้ที่ร้านอองตองข้าวซอยนะคะแล้วก็ที่ร้านชีวิตชีวานะคะเพื่อที่จะได้รับส่วนลดพิเศษค่ะส่วนท่านใดนะคะไม่ได้เป็นลูกค้าของเราหรือไม่ได้ถือกรมธรรม์แต่เป็นลูกค้าทั่วไปก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่ร้านของทั้งสองร้านเลยเพื่อที่จะ เข้ามาลงทะเบียนนะคะแล้วก็พร้อมกับสามารถแลกรับเครื่องดื่มสุดพิเศษได้ฟรีเลยค่ะสำหรับแคมเปญนี้นะคะเราก็จะมีโปรโมชั่นนะคะตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณพี่อ้อยนะครับที่ให้ผมได้มีส่วนร่วมในโครงการดีๆแบบนี้นะครับ
ยินดีค่ะค่ะ ค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่ายังไม่เคยทำ collab อะไรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วก็น่าจะมีกลุ่มลูกค้าของทาง ทางประกันนะครับเอ่อคุณลูกค้าประกันขอโทษครับตื่นเต้น
ค่ะ
<laughs> ก็ได้ได้ทำเมนูที่พิเศษมากๆจริงๆครับผม
ครับผมค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับแพรนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะทางทีมกรุงไทยแอกซ่านะคะที่ให้เกียรตินะคะได้ชีวิตชีวาได้เป็นส่วนหนึ่งในแคมเปญ
ยินดีค่ะค่ะ
Life's Delicious ค่ะ
ค่ะยินดีมากๆค่ะค่ะ